โอ้เรือยูกิอยู่นี่ เดี๋ยวลุยน้ำอ่ะไปดูเรือ <laughs> ขอน้ำแค่อก <laughs> น้ำแค่อก โอ้ธุระยุ่งมากวันนี้ปลีกตัวไม่ได้เลย โอ้ยแล้วเดี๋ยวนี่ หลังคาจากน้ำลงมานี่ <laughs> ไหนดูสิดูสิเดี๋ยวไปดูในเฟซนะ <laughs> ตอนนี้ก็ลึกแค่นี้นะผมว่าน้ำเชี่ยว ผมไม่แน่ใจว่าเชี่ยวแค่ไหน โอเค แค่อก หน้าอกครับ อ่าตรงนี้คอกม้านะครับ ไปไปน้ำแค่หน้าอก ยังไม่มีใครไปจุดนั้นนะ ความเสียหายน่าจะเยอะนะกระชังยูกิกับกระชังมิง บ้านแมมังนะครับบ้านแมมังฝั่งนั้น ปกติไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นผมต้องไปดูเรือก่อน กระชังยังไม่ได้ไปดูนะครับ <laughs> ธุระเยอะวันนี้ โอ้ดูบ้านแมมังดิ ไม่รู้เห็นหรือเปล่ากล้องมันกว้าง อ่าโอเคตรงนี้สูงนิดนึง รู้สึกว่าเรือขยับไปขยับมานะครับต้องผูกใหม่ ข้ามไปได้ไหมเนี่ย กิ่งไม้ โอ้ย กระชังอีกนึงนะครับยังโอเคอยู่ ยูกีเปลี่ยนตำแหน่งผูกเชือกใหม่แล้ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอเคไม่เหลือนะครับ น้ำเชี่ยวมาก โอเคครับนั่นเรือครับแล้วก็กระชัง อันนี้เปลี่ยนที่ผูกใหม่ อยู่ไหมเนี่ย ก็ผูกที่เรือนั้นโอเคผูกพ่วงกันนะครับ อันนี้ผูกนู้น อ๋อตรงนี้น้ำเชี่ยวนะ ไม่น่าเรือเซไปเซมา โอเคลำนี้ของผมก็ผูกตรงนี้ไม่เห็นเรือ ไม่เห็นเรือแล้วอยู่แถวๆนี้แหละ โอเคย้อนกลับน้ำเชี่ยวตรงนี้ น้ำเชี่ยว โอเคครับ อ่าต้านน้ำขึ้นงานเข้า โอ้ย ลำบากที่นี่ ต้านน้ำขึ้นต้านน้ำขึ้น น้ำแรงอยู่ เมื่อกี้นั้นโล่งนะผมก็เลยน้ำแรง แต่นี่มี ต้นไม้อยู่ ต้านน้ำต้านน้ำ ที่ถามเพื่อนเขาบอกเขามาไม่ถึงนี่ทีน้ำเชี่ยวมาก ไม้ลอยหมดแล้วครับ ไม้ที่ทำฐาน อันนี้ก็ กำลังจะไปนั่นแหละ คงต้องปล่อยแล้วล่ะ โอ้เสียดายไม้ดีอยู่เลย เก็บไม้ก่อน ต้องข้าม กองนี่เลย อันนี้มันกิ่ง กิ่งต้นสนนะ ที่กองกองไว้อยู่เนี่ยนะ โอเคก็ช่างขอให้มันปลอดภัยนะ ผมต้องข้ามมาฝั่งนี้ ลุยไหมลุยไหมเอ้าเท้าติด โอ้โหมีเสียงเลย น้ำปะทะแต่ช่างมีเสียงเลย อันนี้เขตหมู่สองบ้านค่ายนะครับ ห่างจากประตูระบายน้ำประมาณสัก กิโลกว่าๆมั้ง เดี๋ยวนู้นตรงนี้ก็เป็นคลองแหละ กิโลกว่าๆ โอเคตรงนี้จะลึกนิดนึง โอ้ น้ำเยอะน้ำเยอะ เพราะว่าน้ำทะเลจะหนุนอีก น้ำจะเยอะกว่านี้อีก ก็คงต้องเฝ้าระวังกันต่อ อ๋อแบตจะหมดแล้ว เม็ดอีกแล้ว นี่ก็ไฟสูงแค่นี้ เนี่ยตะขาบเกาะหลังเลยไหนได้เมื่อกี้ โอ้โหมันเกือบเข้าหู อืม